Mercedes-Maybach Exelero สองพันยี่สิบหก คือจุดสูงสุดของยนตรกรรมสุดหรูระดับไฮเปอร์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีต ซึ่งผสมผสานความหรูหราสุดขีดเข้ากับสมรรถนะการขับขี่อันทรงพลังและการออกแบบที่พิถีพิถันในทุกรายละเอียด รถคันนี้เป็นการต่อยอดจากตำนานแห่งความหรูหราของเมบัคที่โดดเด่นด้วยความสบายขั้นสุดและวิศวกรรมชั้นเลิศของ Mercedes-Benz โดย Exelero รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการผลิตในจำนวนจำกัดด้วยการประกอบมือทุกคัน เป็นรถคูเป้สองประตูที่สร้างขึ้นสำหรับนักสะสมผู้มีรสนิยมที่ต้องการความโดดเด่นแบบไม่ต้องอวดและความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ทั้งความงามความสง่างามและพลังอันเหนือชั้น ในแง่ของดีไซน์ Exelero มีเส้นสายที่ต่ำและยาวโฉบเฉี่ยวราวกับจะพุ่งไปข้างหน้าแม้จอดอยู่นิ่งๆ ฝากระโปรงหน้าที่ยาวและส่วนท้ายลาดเอียงแบบฟาสต์แบ็กให้บุคลิกที่สง่างามและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบดูหรูหราและทันสมัย ซุ้มล้อขยายกว้างรับกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ เสริมด้วยชิ้นส่วนแอโรไดนามิกเช่นสปลิตเตอร์ด้านหน้าช่องลมใต้ท้องรถและดิฟฟิวเซอร์หลังที่ช่วยรักษาสมดุลขณะขับด้วยความเร็วสูง สีตัวถังมีให้เลือกแบบหลายชั้นชนิดพิเศษและแบบทูโทนที่พ่นและขัดด้วยมืออย่างละเอียด ลูกค้าสามารถเลือกการตกแต่งพิเศษ เช่นแถบโครเมียมขัดเงาหรือการสลักโลหะเฉพาะลายได้ตามต้องการ ภายในห้องโดยสารของ Exelero คือผลงานศิลป์ของความหรูหราและเทคโนโลยีร่วมสมัย วัสดุทุกชิ้นถูกคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถัน หนังแท้นาป้าและหนังอนิลายเย็บมืออย่างละเอียดไม้จริงแบบ open pore โลหะขัดเงาและการตกแต่งด้วยหินหรือแลกเกอร์ ขึ้นอยู่กับรสนิยมของลูกค้า ห้องโดยสารจัดแบบสองบวกสองที่นั่งเบาะหน้าโอบกระชับในขณะเดียวกันก็มอบความสบายสูงสุด ส่วนเบาะหลังเป็นแบบแยกอิสระปรับเอนได้ พร้อมระบบนวดและควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ระบบเก็บเสียงถูกพัฒนาอย่างเต็มที่โดยใช้กระจกกันเสียงหลายชั้นและซีลประตูเฉพาะรุ่น เพื่อให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบไฟ Ambient Lighting สามารถปรับโทนแสงได้ตามอารมณ์และให้บรรยากาศภายในที่กลมกลืนอย่างลงตัว เทคโนโลยีภายในรถผสมผสานความสะดวกสบายระดับสูงกับระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ หน้าจอโค้ง โอ แอล อี ดี ครอบคลุมตั้งแต่แผงหน้าปัดไปจนถึงจอกลาง แสดงผลทั้งมาตรวัดดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์พร้อมระบบสัมผัสตอบสนอง ผู้โดยสารด้านหลังมีหน้าจอควบคุมส่วนตัว ที่ชาร์จไร้สายและระบบเสียงเฉพาะโซนพร้อมลำโพงในพนักพิงศีรษะ ระบบเสียง Burmester ระดับ high-end ถูกปรับจูนให้เหมาะสมกับเสียงสะท้อนของห้องโดยสารโดยเฉพาะ ระบบนำทางแบบเรียลไทม์พร้อมผู้ช่วยส่วนตัว การอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ และแอป Maybach สำหรับควบคุมสภาพอากาศ หรือเปิดปิดประตูจากระยะไกลก็มีให้ครบ ระบบช่วยขับขี่ระดับ สอง บวกประกอบด้วย Cruise Control อัจฉริยะระบบช่วยเลนระบบเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคันความละเอียดสูง ในด้านสมรรถนะ Exelero ให้พลังที่ทั้งนุ่มนวลและทรงพลัง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo เสริมระบบ Mild Hybrid ที่เพิ่มแรงบิดและประสิทธิภาพในรอบต่ำ มอบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาอันรวดเร็วแต่ยังคงความเงียบและนุ่มนวลตามแบบฉบับเมบัคสำหรับตลาดที่เน้นความยั่งยืนยังมีรุ่น Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ให้แรงบิดทันทีและการขับขี่ไร้เสียง วิศวกรได้ปรับจูนระบบคันเร่งเกียร์และเสียงเครื่องยนต์จำลองให้สอดคล้องกับบุคลิกหรูสงบแต่ทรงพลังของแบรนด์ ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบเพื่อผสานความนุ่มนวลเข้ากับความมั่นคง Air Suspension แบบหลายห้องพร้อมโช้คปรับอัตโนมัติช่วยให้ขับขี่นุ่มในเมืองและเกาะถนนแน่นในทางไกล ระบบกันโคลง Active และการกระจายแรงบิดผ่าน Differential ช่วยให้เข้าโค้งได้แม่นยำโดยไม่เสียความสบาย ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้แรงเบรกมั่นคงและทนความร้อนได้สูง พวงมาลัยไฟฟ้าปรับน้ำหนักตามความเร็วเพื่อความมั่นใจในการขับทุกสถานการณ์ จุดเด่นของ Exelero คือความสามารถในการปรับแต่งแบบสั่งทำพิเศษผ่านโปรแกรม Maybach Tailor Made เจ้าของแต่ละคนสามารถเลือกสีพิเศษ ลวดลายเย็บมือโลโก้เฉพาะชื่อหรือวัสดุตกแต่งที่ไม่ซ้ำใครได้ตามต้องการ วัสดุหรูหราเช่นเปลือกมุกไม้หายากหรือหนังพิเศษสามารถเลือกได้ตามความชอบของลูกค้า ทุกคันถูกประกอบและตรวจสอบด้วยมือโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ และมีหมายเลขกำกับเฉพาะเพื่อยืนยันความเป็นเอกลักษณ์ในโลกนี้เพียงหนึ่งเดียว แม้จะเป็นรถหรูระดับ super high-end Exelero ก็ยังให้ความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติและระบบควบคุมความเร็วต่ำช่วยให้การขับในเมืองง่ายดาย พื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอสำหรับการเดินทางสุดสัปดาห์ และมีบริการหลังการขายระดับพรีเมียม รวมถึงบริการซ่อมบำรุงเฉพาะทางโดยทีมเทคนิคที่ผ่านการฝึกอบรมจากเมบัค ด้านความปลอดภัย Exelero ได้มาตรฐานสูงสุดตัวถังเสริมโครงสร้างนิรภัยรอบคัน มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติครบชุด รุ่นไฟฟ้าและไฮบริดมีระบบจัดการอุณหภูมิแบตเตอรี่เพื่อยืดอายุการใช้งาน ส่วนด้านสิ่งแวดล้อมเมบัคใช้วัสดุที่ยั่งยืนมากขึ้นเช่นหนังเทียมจากพืชและวัสดุรีไซเคิลภายในห้องโดยสาร กระบวนการผลิตก็ลดของเสียและใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น พร้อมโปรแกรมชดเชยคาร์บอนในขั้นตอนการส่งมอบรถ การขับขี่ของ Exelero เป็นไปอย่างสง่างามและมีพลังแรงบิดสูงในรอบต่ำช่วยให้การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยแม่นยำแต่ยังคงความนุ่มนวล เสียงเครื่องยนต์ในรุ่นเบนซินถูกปรับให้สุภาพและหนักแน่น ส่วนรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าใช้ระบบจำลองเสียงที่ให้ความรู้สึกทรงพลังโดยไม่รบกวนความเงียบในห้องโดยสาร ระบบเบรกแบบ Regenerative ทำงานนุ่มนวลและต่อเนื่องไม่สะดุด เพื่อคงความรู้สึกหรูหราในการขับขี่ การเป็นเจ้าของ Exelero ไม่ได้หมายถึงการได้ครอบครองรถยนต์เพียงคันหนึ่ง แต่เป็นการเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราส่วนตัว เจ้าของจะได้รับประสบการณ์ส่งมอบแบบพิเศษ การแนะนำการใช้งานโดยผู้เชี่ยวชาญจากเมบัคและคำเชิญเข้าร่วมกิจกรรมส่วนตัวกับเจ้าของเมบัคทั่วโลกรถรุ่นนี้ผลิตจำกัดอย่างยิ่งทำให้ไม่เพียงเป็นยานยนต์ที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเป็นผลงานสะสมที่ทรงคุณค่าในระยะยาว ทุกองค์ประกอบของ Exelero ถูกสร้างขึ้นอย่างมีเหตุผลไม่ว่าจะเป็นฉนวนกันเสียงหลายชั้น ระบบตัดเสียงรบกวนเชิงรุกหรือระบบควบคุมอุณหภูมิที่มีการฟอกอากาศและกรองฝุ่นละเอียดระดับนาโน ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงแนวคิดสูงสุดของเมบัคที่ว่า ความหรูหราแท้จริงคือความสงบสมดุลและเหนือกาลเวลา Mercedes-Maybach Exelero สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบที่ผสานพลัง เทคโนโลยีและศิลปะเข้าด้วยกันอย่างลงตัวในทุกมิติของความหรูหรา